เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงเป็นไงบ้าง มึงเป็นไงบ้าง ใช่เปล่าใช่เปล่า จบพอ เขาบอกว่า จะพูดทำไม เขาเป็นคนเป็นคนอย่างนี้ป่ะ เขาเป็นคนอย่างนี้เขาต่อยอย่างนี้ พูด จะพูดทำเหี้ยอะไร พูดทำไมพูดทำไม ใช่ป่ะเขาเป็นอย่างนี้ป่ะเออเอาดิกูเอาโลงศพกูเอาโลงศพ ไอชิบหายสัตว์ มึงนี่ไม่รู้แย่เลยกูเอาโลงศพ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาไปเอาเลย
ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้ออย่าเสียจมยำ พูดเลย พูดให้น้องคนนี้ของแม่เนี่ยให้มาตรงนี้ตรงเราสองตรงเราตรงเนี้ยณตรงเนี้ยมาตำหนักพ่อปู่ขุนหารเนี่ยชื่ออะไรพูดไปเขาชื่อจริงชื่ออะไรพูดไปเลย
วสันต์จนวล
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ดอง
เออเรียกอะไรน้องมานี่เลย
ดองมานี้เลย
หลับตานึกถึงหน้า อย่าเสียชุมมาเดี๋ยวมา เรียกที มาตรงนี้อยากคุยด้วยจริงๆมาพี่แม่เรียกเขามาเพื่อเจตนาอะไรเร็วๆเข้าเอาให้ถูกต้องนะ
ดอง เขาถามว่าไปอยู่ภพภูมิที่ดีไหม
สบายดีไหมอะไรเงี้ย
แม่ แม่เอ้ย เขานี่เว้ยเขาอยากถามคนเนี้ย
อ่ะนาเดียว
เออเนี่ยนะเดียว
เชี่ย เออเขาบอกว่า
พี่เบนพี่เบนอ่ะให้ให้นะเดียว
แป๊บนึง
เร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยเร็ว
นะเดียวหน่อยนะเดียวนะเดียวนะเดียว
นาเดียว
เร็ว
ยองก็จะถามหา
เดี๋ยวมึงเขาเรียกมึงป่ะ
เออ
ใช่ป่ะพี่ ดูนะหนึ่งสองสามมองนะ ใช่เปล่า เดี๋ยว มึงเป็นไงบ้าง มึงเป็นไงบ้าง ใช่เปล่าใช่เปล่า จบพอ นั่งนี่ครับลุง เขาออกมาแล้วเขาอยู่อย่างนี้เขาถามว่าเดี๋ยว กูกลัวว่ะ กูเหนื่อย กูกลัว กลัวความตายโลกมันน่ากลัว
ไอ้ดองไอ้ดอง
กู กูยังกูยังกูยังปรับตัวไม่ค่อยได้เดียว มึงทำบุญเยอะๆนะ ทำบุญเยอะๆนะเดียวเออ ทำบุญเยอะๆแล้วตายมาจะดีมากเลย นะเดียว
แล้วมีใครทำบุญให้ไหมตอนเนี้ย
เฮ้อ ไม่ค่อยได้อะไรมากอ่ะ ไม่ค่อยได้อะไรมาก
ไหนอะดองอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อยู่ข้าง
อยู่นี่ไงพี่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเขาอยากคุยกับน้องเขามาก
อ๋อ
อ๋อโอเค
พี่สาวอยากคุย
เดี๋ยวผมจะส่งไปฝั่งนู้นอย่าเสียชบะเดียบายาบายาบายาบากเตชบะเดีย
ไปช่วยน้องชายหน่อยดิ
ไป พี่ตอนนี้พี่ชายพี่ อยู่ข้างหลังพี่ตอนเนี้ย หอมพี่ตรงเนี้ยกอดพี่ใหญ่เลยกอดพี่แน่นเลย เขาบอกว่า ทำงานทำการน่ะได้เงินได้ทองมา บริจาคโลงศพให้หน่อยนะ เออแค่นี้จบ กลัวอยู่แต่ก็อยู่ได้เพราะเราเพราะพวกเราทุกคนเขาบอกนะ พวกเราทุกคนต้องตายหมดเลยตายมาเนี่ย มันจะน่ากลัวมากแต่ไม่มีอะไรหรอก เป็นมนุษย์ทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆนะเขาบอกพี่ทำบุญเยอะๆนะเว้ย มึงทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆจบแค่นี้ครับพอ แสดงว่าแสดงว่าพี่เดียวของพี่ไม่ค่อยทำบุญหรอ
ต้องทำทานมากกว่า
เออทำบุญทานไม่เท่าไหร่บุญบุญเราจะได้สูงตายไปว่าเราจะได้สูง แต่ทานเนี่ยตายไปเนี่ยแค่มีกินมีใช้แต่เราไม่สูง นี่ก็เพิ่งเป็นความรู้ผมครั้งแรกเนี่ยเพราะผมก็ไม่เคยตายเออ
เนี่ยมันบ่นว่าพี่ชายตักทิ้งหนี้ไว้ล้านฝ่าไม่เอาอะไรไปช่วยน้องชายบ้างเลย
พ่อไม่พูดแล้วเขาบอกว่า เขาบอกว่า จะพูดทำไม เขาเป็นคนเป็นคนอย่างนี้ป่ะ เขาเป็นคนอย่างนี้เขาต่อยไง พูด จะพูดทำเหี้ยอะไร พูดทำไมพูดทำไม ใช่ป่ะเขาเป็นอย่างนี้ป่ะเออเอาเดี๋ยวเออจบสุดท้ายพี่จะคุยอะไรกับพี่ชายว่ามาเลยเร็ว อยู่ตรงเนี้ย
ก็ มันลำบากไหมตอนนี้ไม่ใช่ไอ้ลำบากใช่ไหมพี่ชายอ่ะ
อืม
คุณไปให้เดี๋ยวทำสังฆทานทำอะไรไปให้
โลงศพ ไอ้เหี้ยกูเอาโลงศพกูเอาโลงศพ เขาบอกงี้แม่งเย็ดกูเอาโลงศพกูเอาโลงศพ ไอ้ชิบหายไอ้สัตว์ มึงนี่ไม่รู้แย่เลยกูเอาโลงศพ กูต้องไปแล้วเรียกกูแล้ว กูรักมึงนะ กูรักมึง
สามตัวตรง
ให้ให้มาแล้วให้
ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กูเป็นผีไอ้สัตว์ แปลจบห้าแปดหกเอาไปควายไปแล้วเว้ย จบบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วอ่ะคุย พูดอะไร
หลานน่ะ
ใครพูด
ไอเด็กอ่ะ
เด็กตัวเล็กลูกไอ้เนี่ย
เช็ดแม่ง เฮีย
ก็นับอยู่แล้วห้าแปด
เออมันพูดจริง เลยยังตะกิดให้แม่ฟังเลย
เดี๋ยวพูดอะไร
ไม่มีอะไรแล้วมั้งเดี๋ยว
ไม่มีแล้ว
ฟังอะไรผมจะลา
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่สื่อเขาชื่อนะคนที่คนที่เสียชื่อนะ พี่ดองเลยนะครับ ตอนผมสื่อไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงอย่างนั้นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เลยเปล่า
เป็นเป็น
อย่างนี้เลยใช่ป่ะยิ่งเวลาเมาคือพูดจาอย่างนี้เลยนะมึงอย่านะมึงกูอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่มาเนี่ย มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมเรียก วิญญาณที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผมอยากเรียกแต่ทุกคนเนี่ยเขาเรียกเพื่ออยากรู้ว่าไปดีอยู่ดีมีสุขไหมอยากได้อะไรแค่นั้นก็เรียกแค่นี้แล้วก็พอจบนะครับไม่ใช่มาเรียกมาเพื่ออุตริอยากโชว์หรือเรียกมาเพื่อจะมาทำพิธีอะไรต่ออะไรไม่ใช่เรียกมาเพราะว่าเราเป็นห่วง
อยากรู้
เอออยากรู้ว่าเป็นดีอยู่ดีไหม เออ
ตามที่อาจารย์
ใช่ใช่เพราะทุกคนเนี่ยตายไปเนี่ยอยากได้อะไรเนี่ยถ้าไม่มีคนอย่างผมก็สื่อสารไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแค่เป็นแค่ทางผ่านช่วยทั้งคนแล้วก็ช่วยทั้งวิญญาณที่เขาอยากได้อะไรเพราะนั้นเนี่ยก็ ไปดูเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแค่นี้จบโอเคสวัสดีครับแค่นี้เรียบร้อย
ทำไปแล้ว